Herb Story เล่าเรื่องสมุนไพร by อภัยภูเบศร
Herb Story by อภัยภูเบศรวันที่ 11 พฤษภาคม 2566 ได้บอกไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะว่าตลอดเดือนพฤษภาเนี่ยเราจะมาเรียนรู้การใช้สมุนไพรเพื่อให้ร่างกายโดยเฉพาะฟังก์ชันการทำงานพื้นฐานเนี่ยดีขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นหลับดีกินดีถ่ายดีแล้วก็ออกกำลังกายได้ดีมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะโดยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพูดเรื่องของผลิตภัณฑ์ว่าจะเลือกอย่างไรให้เหมาะกับผู้ที่มีปัญหาการนอนหลับในลักษณะที่แตกต่างกันนะคะในสัปดาห์นี้เราจะมาต่อเรื่องของกินอย่างไรให้ดีด้วยการเสริมสมุนไพรเข้าไปนะคะคิดว่าคุณผู้ฟังที่รักสุขภาพก็คงได้ฟังเรื่องแนวคิดการกินอาหารเพื่อสุขภาพที่มีในปัจจุบันแล้วนะคะว่าเปลี่ยนแปลงไปจากที่ ตัวเองเรียนในสมัยอดีตมากนะคะอย่างตอนสมัยเป็นเด็กเนี่ยเราก็จะเรียนว่าเวลาเราจะต้องการควบคุมน้ำหนัก ทำให้ร่างกายแข็งแรงเนี่ยนะคะนอกจากกินอาหารครบ5หมู่แล้วเนี่ยจะต้องควบคุมพลังงาน ของอาหารที่เรากินเข้าไปนะคะกับ พลังงานที่เราใช้ในกิจวัตรประจำวันให้มากนะคะถ้าเกิดสมมติเราใช้มากๆกินน้อยๆเราก็จะ ผอมนะคะน้ำหนักก็จะสามารถควบคุมได้แต่ปัจจุบันเนี่ย วิธีคิดนะคะจากงานศึกษาวิจัยเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับคุณภาพของอาหารมากกว่าเรื่องของพลังงานนะคะเพราะว่ามันมีแนวคิดมีงานศึกษาวิจัยที่มาสนับสนุนว่าการกินอาหารเนี่ยนอกเหนือจากจะไปค้ำจุนร่างกายแล้วเนี่ยยังมีส่วนในการป้องกันโรคและการเจ็บป่วยที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้นอกจากนั้นเนี่ยในกรณีที่เจ็บป่วยแล้วเนี่ยการกินอาหารที่ดีเนี่ย ก็ยังจะช่วยในการควบคุมอาการหรือลดความรุนแรงของโรคได้นะคะซึ่ง แนวคิดที่ว่าเนี่ยไม่ได้ใหม่เลยนะคะหากเราไปเปรียบเทียบกับองค์ความรู้การกินแบบไทยถ้าคุณผู้ฟังเนี่ยไปดูละครนะคะอย่างปัจจุบันก็จะมีละครหมอหลวงซึ่งกำลังเป็นที่สนใจของคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยก็จะเห็นว่าวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมเนี่ยเขากินข้าวกินผักกินปลาตามฤดูกาลใช้วิถีชีวิตที่พร้อมปรับเปลี่ยนไปตามธรรมชาตินะคะมีอะไรให้กินก็กินตามนั้นนะคะหลายอย่างไม่มีกินตลอดปีนะคะก็ต้องปรับเปลี่ยนไปปรุงแต่งน้อยไม่ต้องไปสนใจว่าจะกินแคลอรี่มากน้อยเท่าไหร่นะคะเพราะว่าอาหารส่วนใหญ่เนี่ยแคลอรี่ต่ำอยู่แล้วนะคะนอกจากนั้นเนี่ยวิธีคิดในการดูแลสุขภาพเนี่ย ก็ มีการใช้ ตำรับเรื่องของสมุนไพรซึ่งเป็นยาอายุวัฒนะนะคะที่หลากหลายมาใช้ในการดูแลสุขภาพ ตำรับยาอายุวัฒนะเนี่ย เป็นสิ่งที่ ประชาชนทั่วไปสามารถที่จะปรุงเองที่บ้านได้ มีการใช้มีชุดประสบการณ์ที่ทำให้เห็นประโยชน์ในเรื่องของการเพิ่มความอยากอาหารบำรุงร่างกายขับถ่ายของเสียทำให้การนอนเป็นปกติ บางตำรับเนี่ยก็อาจจะมีการผสมตัวยาแก้ปวดเมื่อยเนื่องจากคนสมัยก่อนเนี่ยต้องทำงานที่เกี่ยวกับการใช้แรงเนี่ยค่อนข้างเยอะมียากลุ่มพวกบำรุงกำลังหรือแม้แต่เสริมสมรรถภาพทางเพศเพราะว่าจะไปช่วยทำให้สามารถมีลูกได้หลายๆคนเพราะสมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีเครื่องทุ่นแรงคนก็ใช้แรงงานคนการมีลูกเยอะก็คือสามารถที่จะทำงานได้เพิ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็มีการปรุงตำรับยาอายุวัฒนะเนี่ยอยู่ในหลายพื้นที่นะคะส่วนใหญ่เองเนี่ยมักจะเป็นตำรับที่ไม่ได้มีความยุ่งยากซับซ้อนนะคะเช่นตำรับยาดองเกลือดองน้ำผึ้ง นะคะหรือว่ากล้วยดองน้ำผึ้งหรือแม้กระทั่งบอระเพ็ดดองน้ำผึ้งถ้ามีความซับซ้อนขึ้นมาหน่อยอยากจะได้ตำรับที่มันช่วยในเรื่องของการแก้ปวดเมื่อยเสริมสมรรถภาพนะคะร่างกายให้ทำงานได้ดีขึ้นเนี่ยก็มักจะเอาพวกตำรับยาที่เข้าพวกยาลดร้อนที่ช่วยในเรื่องของการกระจายลมนะคะอย่างเช่นพวกขิงดีปลีพริกไทยนะคะแห้วหมูพวกนี้นะคะไปเข้าไปผสมนะคะซึ่งสิ่งที่อยากจะพูดถึงวันนี้นะคะก็คือตำรับยาอายุวัฒนะที่คนไทยสมัยโบราณโดยเฉพาะในภาคกลางเองเนี่ยนะคะ รวมถึงภาคอีสานภาคเหนือเองเนี่ยก็มีการใช้อยู่นะคะก็คือบอระเพ็ด เพราะว่าเป็นตำรับที่เกี่ยวข้องกับที่เราพูดในวันนี้โดยตรงก็คือการดูแลสุขภาพทางเดินอาหารนะคะเป็นตำรับที่ทำให้กินข้าวได้นะคะแล้วก็พอกินข้าวได้ดีก็ทำให้นอนหลับได้ดีด้วยนะคะ ตำรับนี้เป็นตำรับที่ตัวเองมีความคุ้นเคยมากนะคะเพราะว่าคุณยายของตัวเองเนี่ยก็ใช้ตอนเด็กๆเนี่ยยายเลี้ยงจนถึง5ขวบก็เห็นยายกิน บอระเพ็ดทุกวันนะคะวันละ1องคุลีหรือว่า1องคุลีก็คือมาตรวัดนะคะก็ขนาดประมาณ1ข้อแรกของนิ้วชี้ก็เคยถามยายว่ามันขมไหมนะยายก็บอกว่าไม่ขมหรอกเพราะว่ากินตั้งแต่สาวๆแล้วนะคะกินทุกวันแต่ยายก็บอกนะคะว่าอย่ากินเยอะนะเพราะว่าตัวบอระเพ็ดเองเนี่ยกินมากๆร่างกายจะเย็น แล้วยายก็กินแบบนี้มาทุกวันนะคะก็ทำให้กินข้าวได้ไม่เจ็บป่วยผมดำนะคะยายตัวเองเนี่ยอยู่ได้จนถึงอายุ83แล้วก็ โดยที่ไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลย แล้ววันที่เสียชีวิตก็คือนอนหลับไปเฉยๆนะคะ ส่วนหนึ่งไม่ได้บอกคุณผู้ฟังนะคะว่าจะให้กินบอระเพ็ดอย่างเดียว แต่ว่ายายก็มีวิถีชีวิตในการดูแลสุขภาพแบบที่เรียกว่ารักษาน้ำหนักตั้งแต่สาวจนอายุ 83 เนี่ยก็ยังน้ำหนักเลข 4 นะคะ แล้วก็ไม่กินของมันกินอาหารตามฤดูกาลนะคะ แต่พอวันนี้นะคะ หลายคนก็ไปเห็นงานวิจัยที่มีมากมายเลยค่ะว่า บอระเพ็ดอย่ากินเยอะนะ มีการเตือนนะคะ เพราะว่าวิถีหรือ แนวคิดในการใช้สมุนไพรเพื่อการดูแลสุขภาพมันเปลี่ยนไปแล้ว เราเริ่มคิดว่ามันต้องกินเยอะๆให้ขนาดยาถึงนะ มันถึงจะช่วยในการรักษาโรคได้นะคะทำให้ก็มีรายงานตับอักเสบจากการใช้บอระเพ็ดขนาดสุกๆและระยะเวลานานๆ เคยไปดูงานที่อินเดียนะคะ เขาก็ใช้ชิงช้าชาลี ซึ่งเป็นพืชกลุ่มเดียวกับบอระเพ็ด แต่หนามสั้นกว่า เขาก็กินเป็นยายุวัฒนะแบบนี้ค่ะ กินปริมาณน้อยๆนะคะ กินได้นานๆ แต่ไม่กินเยอะ พอ เริ่มมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ บอกว่ามันดีแบบนู้นแบบนี้ก็มีคนเอาไปกินเยอะๆ ปริมาณสูงๆ กินนานๆ ก็ตับอักเสบได้นะคะ การออกฤทธิ์ของพวกของขมในทางการแพทย์แผนไทยก็บอกว่ามันจะไปช่วยควบคุมความร้อนที่ตับนะคะ ซึ่งตับเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญในการที่จะเป็นแหล่งกำเนิดของความร้อนในร่างกาย ทีนี้ในประเทศไทยเราเนี่ยที่มีอากาศร้อนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็มีโอกาสที่ตับจะร้อนได้มากนะคะ ก็มีวัฒนธรรมการกินสมุนไพรรสขมในปริมาณน้อยๆเนี่ยไปควบคุมความร้อนที่ตับนะคะ ซึ่งก็ทำให้ระบบการย่อยของเราเนี่ยทำงานได้เป็นปกติมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่เจริญอาหารกินข้าวได้น้อย แล้วก็ตับก็ยังแข็งแรงดีก็ใช้บอระเพ็ดดองน้ำผึ้งในขนาดต่ำๆได้ แบบที่โบราณใช้นะคะ ก็คือไม่เกิน1องคุลี หรือถ้าจะกินเป็นแคปซูลก็กินขนาดต่ำ อย่างตัวเองมีผู้ป่วย นะคะ ที่ดูแลอยู่เป็นผู้สูงอายุหลายคนกินข้าวไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ให้กินบอระเพ็ด 1-2 แคปซูลก่อนอาหาร ก็ติดตามค่าตับก็ดี ค่าไตก็ดีนะคะ กินข้าวได้ พอคนแก่เนี่ยกินข้าวได้ดีเนี่ยนะคะ ทุกอย่างก็ดีไปเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่อยากจะขอพูดถึงนะคะ ก็คือเรื่องของการใช้เครื่องเทศในเรื่องของการ บำรุงระบบทางเดินอาหารนะคะ การศึกษาในปัจจุบันเนี่ยนะคะ ก็พบว่าเครื่องเทศเองเนี่ยไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการย่อยในแง่ที่ว่าไปเพิ่มการหลั่งน้ำย่อยช่วยเพิ่มการเคลื่อนไหวของทางเดินอาหาร แล้วในหลายการศึกษาก็พบว่า ตัวเครื่องเทศเองเป็นพรีไบโอติกนะคะ คือเป็นอาหารดีให้กับเชื้อดีในลำไส้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไปช่วยทำให้ระบบการย่อยเนี่ยทำงานได้ดี อาหารไทยหลายชนิดเราใส่เครื่องเทศ แต่ไม่ได้ใส่เยอะแบบทางอินเดียนะคะ ทางเอเชียใต้ เพราะเนื่องจากอากาศบ้านเราเนี่ยร้อน เพราะฉะนั้นถ้าใส่เครื่องเทศในปริมาณสูงๆก็อาจจะทำให้ร้อน มากขึ้นไปอีกนะคะ ในการศึกษาในปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความแตกต่างของเครื่องเทศแต่ละชนิดในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบย่อยอาหารนะคะ แต่หากเรานำองค์ความรู้ทางการแพทย์แผนไทยมาปรับใช้เนี่ยก็จะทำให้เราเลือกใช้ได้อย่างเหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะคะ เช่นคนที่มีธาตุเจ้าเรือนนะคะ เป็นปิตตะหรือว่าเป็น คนที่มีธาตุไฟสูงอยู่แล้วเนี่ยนะคะ พวกนี้นะคะก็ควรจะใช้เครื่องเทศที่ไม่ร้อนจนเกินไป เช่นพวกขมิ้นชัน ขิงอ่อน สะระแหน่นะคะ ส่วนพวกที่มีเจ้าเรือนเป็นธาตุน้ำนะคะ พวกนี้ความร้อนในร่างกายจะน้อยมาก สามารถใช้เครื่องเทศที่ร้อนแล้วก็แห้งนะคะ เพื่อไปทำให้น้ำเนี่ยลดปริมาณลงนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะใช้เครื่องเทศในกลุ่มกระชาย ซึ่งการศึกษาในปัจจุบันเนี่ยก็พบว่ากระชายเนี่ยนะคะช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนัก ซึ่งทำให้ก็น่าคิดนะคะว่าองค์ความรู้ที่สืบต่อกันมาเนี่ยเวลาพิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์เนี่ยกลับมีความสอดคล้องกันอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ สุดท้ายคนที่เป็นเจ้าเรือนแบบธาตุลมแบบตัวเองเนี่ยนะคะ จะมีความเย็นแต่ว่าแห้งนะคะ ซึ่งเป็นคุณสมบัติของลม ก็ใช้สมุนไพรกลุ่มของขิง ซึ่งมีความอุ่นแล้วก็มีความชุ่มชื้นเนี่ยก็จะมีความเหมาะในเรื่องของการทำให้ระบบการย่อยทำงานได้ดีขึ้นนะคะ คุณผู้ฟังหลายคนถามว่าเอ๊ะถ้าไม่สะดวกที่จะกินเครื่องเทศ เพราะว่าไม่ชอบกลิ่น จะใช้เป็นผลิตภัณฑ์ได้ไหม ก็ เท่าที่ทบทวนข้อมูลมาใช้ได้นะคะ แต่ว่าขนาดไม่เกิน1กรัมต่อวัน โดยกินหลังอาหารหรือว่าพร้อมอาหาร แต่ถ้ามีอาการ ท้องอืดท้องเฟ้อร่วมด้วย อันนี้ต้องไปใช้ขนาดในการรักษาโรคนะคะ ไม่ใช่ขนาด1กรัมต่อวันแล้วนะคะ โดยเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะคะ โดยเช็คเลขทะเบียนอย.ด้วยนะคะ แล้วถ้าเป็นไปได้ก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิก เพราะถ้าเราจะกินเพื่อบำรุงสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงเนี่ย การที่ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีการปนเปื้อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียยาฆ่าแมลงหรือโลหะหนักเนี่ย มันก็จะเป็นตัวสะสมโรคแล้วก็จะทำให้เกิด การเจ็บป่วยในระยะยาวได้นะคะ สำหรับวันนี้อาจจะยาวหน่อย แต่คิดว่าคุณผู้ฟังน่าจะได้ประโยชน์ในการไปดูแลสุขภาพทางเดินอาหารทำให้กินดีวิถีไทยได้ในราคาที่ประหยัดนะคะ แล้วก็มีความปลอดภัยสูงสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อภัยภูเบศร Podcast Sharing the Global Heritage.